ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า Worldwide ตาโตอยากให้ดูภาพนี้ไปพร้อมๆกัน
ดูไม่ดีมาหลายวันแล้ว
เออ
วันนี้มาดูดูของดีบ้าง
อันนี้ดูดีบ้าง อ่ะคืออันนี้เป็นที่ดินเปล่าค่ะ ของลูกศิษย์รายหนึ่งที่เชิญท่านอาจารย์ไปตรวจฮวงจุ้ยตอนแรก
อ่ารอบรอบต่างจังหวัดนะ
เออ ตอนแรกเป็นไง โหมองไม่ละ
นี่นี่โค้งมานะ ไม่รอด
มามาก็สั้น
คือทีมงานไปดูเนี่ยใส่หัวทุกคน
เพราะว่ามันเหมือนจะอยู่นอกโค้งป๋า
ใช่
แถมอยู่ฝั่งตรงข้ามดูนั่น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 
นั่น
มีถนนซอยทิ่มเข้ามาตรงที่ตาโตยืนอยู่ตรงกลางพื้นที่
ใช่ โอเค
แทงเข้ามายาวมาก
อ่าแล้วดูทางไป
แถมทางฝั่งนี้ ไปยา
ยาวยาว
วยาว
นะ
อ่ะน่ะ
มันผิดหลักหมดเลยนะครับมาก็สั้นและเป็นโค้งออกไปนิดๆนะครับแล้วก็ทางตรงต่อไปก็ยาวไปหมดเลยถ้าเป็นพื้นฐานในทางฮวงจุ้ยที่เราเรียนมา
เออ ค่ะ อืม ค่ะ
แบบความรู้หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยนะ เราก็จะไม่ให้สร้าง
ถูก
นะและที่เล็กด้วยนะไม่ได้ใหญ่ประมาณไร่กว่าๆเองเออ
ไล่กว่าเองเนี่ย ดูดิแค่เนี้ย
ป๋าเนี่ยถึงขั้นปล่อยข้ามช็อตไปทำบ้านต่อไปแล้ว
ใช่
ก็ให้ตาโตอยู่ดูคอยดูท่านอาจารย์
อืม
เออ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่า
พอท่านอาจารย์ไปถึงตรวจสอบลมทิศทางอะไรต่ออะไร
เวลาท่านอาจารย์มาถึง อ่า การเคลื่อนที่ของพลัง
อ่า
ดันสร้างได้อีก
กระทั่งต้นทุนของเขาไงป๋า เขาทำงานราชการอ่า
เออ อ่า
ในตำบลนั้น
อ่าฮะ
อ่า ใหญ่อยู่พอสมควรแหละ
โอเค
ทั้งตัวเขาและตัวสามีเขาด้วย
อ่า
เป็นไง มีภูมิ
เป็น มีภูมิมีความอาชีพเสี่ยงเป็นข้าราชการทนได้
ใช่ และที่สำคัญมาเรียน
ฮวงจุ้ยทั้งสัญจรทั้งเร่งรัดมาเรียนหมายหลายอย่างเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนกลับไปอวิจารณ์เรื่องเรื่องชัยภูมิก่อน
ใช่ เร่งรัด ค่ะ
ทีนี้ไอ้ทางมาที่มันเป็นโค้งสั้นๆเนี่ยนะ
อืมอืมอืม
อ่ะ แล้วทางไปที่ยาวเนี่ยซึ่งโดยปกติเขาจะไม่ให้เพราะว่ามาน้อยแต่ไปเยอะ
ค่ะ อยากไปเยอะ
อ่าเพราะฉะนั้นพลังมันจะไม่เหลือค้างอยู่
อืม
แต่ว่าณจุดนี้ที่ท่านอาจารย์ยอมให้คือด้านฝั่งที่เป็นที่เขาจะสร้างบ้านมันต่ำลงมานิดนึง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
อ่าสองคือตรงข้ามที่เลยเกิดก่อนที่จะเลยพื้นที่หน้าบ้านเข้าไปนิดนึงมันมีทางสามแพร่ง
ใช่ค่ะ
พุ่งตรงมา
นั่นไง นั่นแหละ
อ่าเพราะฉะนั้นมาคิดตามนะ
อ่า
พลังมาทางนี้ปั๊บมันจะโค้งมาโค้งนอกโค้งก็คือมันจะย้อนมาทางนี้แล้ว
ใช่ค่ะ ปั๊บ เออ ค่ะ
แล้วไอ้ทางสามแพร่งนี้ดัน
อืม
ดันเหมือนกับเส้นที่บล็อกพลังเข้ามาพลังนี้มารวมกันกับทางสามแพร่งแล้วก็เข้ามาที่บ้านเขา
ค่ะ อืม
เห็นไหม
ค่ะ
มันเป็นการตัดเส้นทางที่จะวิ่งต่อไปเพราะฉะนั้นพลังเนี่ยมันก็จะมาหยุดค้างอยู่บริเวณหน้าบ้านเขามากพอสมควร
ใช่ แล้วท่านอาจารย์ก็ให้ทำแอ่งรับจ้า
อ่า
ทำเป็นลานที่รับ
ลาน
รับตรงนี้เลย
ใช่ใช่ เนี่ยเที่ยวนี้นะเนี่ยมันก็สนุกอย่างหนึ่งนะเวลาเรามีโอกาสได้ไปต่างจังหวัดนะ
อ่า ค่ะ
ท่านอาจารย์ก็จะมีโอกาสใช้วิชาแปลกๆแล้วก็ศึกษาชัยภูมิที่น่าสนใจเอามาเป็นบทเรียนเหมือนคราวที่แล้วที่เราไปดูสายน้ำประตูเมือง
อืม อืม ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
ที่อาจารย์บอกว่าเป็นบ้านที่อยู่อยู่เฉยๆก็รวยเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
น้ำรับทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อันนั้นก็เป็นความรู้ของทีมงานไปเป็นโชคดีของทีมงานที่ได้ไปแต่เราก็ยังไม่ลืมเอามาถ่ายทอดนะ
อ่า
สรุปว่าบ้านนี้อาจารย์ก็ให้เขาสร้างบ้านได้
ให้สร้างเพราะท่านอาจารย์บอกว่าเขาก็สามารถบริหาร
อ่ะ
ดูแลฮวงจุ้ยได้เออ
เออไอ้คำนี้เนี่ยน่า
นี่
น่าสนใจคำว่าบริหารและดูแลฮวงจุ้ยได้เนี่ยหมายถึงว่าพออาจารย์ให้สร้างแล้วหรือบอก
ค่ะ
concept เข้าไปแล้ว
อืม
เขาสามารถจะเอาไปใช้ได้แล้วก็แก้ไขเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วดูแลต่อได้เป็นอย่างเนี้ยท่านอาจารย์ก็จะมีโอกาสที่จะให้เรา
อืม
แก้ไขมากขึ้นนะ
ค่ะ
เนี่ยไอ้ไอ้การดูพลังหรือการเข้าใจพลังแบบเนี้ยพวกเราที่อยู่ทางบ้านเนี่ยโอกาสที่จะไปเนี่ยน้อย
อืม
แต่ว่าทีมงานเนี่ยเราไปกันทุกวันแล้วเราก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงได้เห็นพลังที่มันเทียบกันอย่างเมื่อวานนะเราไป
อืม เออเออบ้านวันก่อนใช่
สองหลังเนี่ยพี่น้องกันบ้านติดกัน
ค่ะ ติดกันเลย
แบบบ้านแพทเทิร์นบ้านเหมือนกัน
เหมือนกัน
นะแต่ป๋าบอกตาโตว่าตาโตลองเข้าบ้านแรกและตาโตลองเข้าบ้านที่สองดู
อืม
แล้วความรู้สึกมันต่างกันไหม
อืม
เออ
สุดท้ายเราก็ไปออกันอยู่ที่บ้านที่สอง
บ้านที่สองใช่เพราะว่ามันมันมันเกิดสภาวะความแตกต่างจริงคือเราที่เป็นแขกนานๆไปทีหนึ่งเราจะรู้สึกอย่างเช่นบ้านแรกคือมีแมวแต่ว่าเราไม่ได้กลิ่นนะ
ค่ะ อ่าอ่า
แต่ว่าเขามีแมวเออ
ค่ะ
สองก็คือบ้านนั้นน่ะมีกลิ่นต้องต้องยอมรับนิดนึงว่ามันมีกลิ่นอะไรก็ไม่รู้บางอย่างที่ป๋าเข้าไปแล้วป๋าได้กลิ่น
กินอาหารไหม
ไม่รู้ป๋าไม่รู้มันมีเค็มๆอ่ะมันมีกลิ่นบางอย่าง
เออเออ กินอาหารนั่นแหละป๋าเออ
<coughs> เพราะว่าโต๊ะอาหารมันอยู่ที่ห้องโถงไง
ใช่ค่ะใช่ใช่เขานั่งทานตรงนั้น
เออ เห็นไหม เออแต่ว่าไอ้บ้านนั้นน่ะมันมีห้องอาหารที่เป็นกระจก
อ่า
เพราะฉะนั้นพอเข้าไปในห้องโถงแรกมันจะไม่มีกลิ่น
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นหอม
เออเฮะ
แล้วบ้านบ้านที่สองสะอาดเป็นระเบียบมากบ้านแรกก็สะอาดแล้วนะแต่บ้านที่สองสะอาดกว่าเยอะ
อืม อ่ะฮะ อืมเขามีการดูแลในเรื่องของการปรับอากาศภายในด้วยป๋าหนูว่านะหลายอย่างอ่าประมาณนี้
ใช่ใช่ อ่าแล้วก็ทำเป็นไงก็บางอย่างเขาไปเรียนสองคนนี้ไปเรียนเร่งรัดพร้อมกันเลยนะแล้วก็กลับมาพัฒนาที่บ้านก็ทำได้ดีณระดับหนึ่งแล้วแหละ
ค่ะ อืม อ๋อ
แต่ว่าเนื่องจากว่าชัยภูมิอ่ะอย่างเนี้ยมันเป็นปัญหาที่ชัยภูมิชัยภูมิมันไม่เอื้ออำนวยให้เขา
ค่ะ อืมอืมอืม
แล้วกำลังของเจ้าบ้านอีกเหมือนกันเขามาอยู่บ้านนี้เขาก็ดี
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเขาดีในขณะที่ว่าเขาไม่รู้ตัวว่าในเมื่อเขาเป็นหมายเลขแปด
เออ
อีกสองปีเนี้ยจะเสียหาย
ใกล้ละใกล้ละ
เนี่ยเอออาจารย์บอกว่าเรามีกำลังร้อยหนึ่งเราหามาได้ร้อยหนึ่งแต่บ้านเนี่ยลดกำลังเราลงไปหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นของที่เราเหลือเหลือแค่นิดเดียวเองเหลือไม่ถึงครึ่งจากความที่เราจะน่าจะเก็บหรือสะสมได้มากกว่านี้
อือฮึ
ใช่ไหมอ่าแล้วทำไงอ่ะอาจารย์ก็บอกแล้วว่ามีอยู่สองช้อย
ค่ะ
หนึ่งคือหาบ้านใหม่
ถูกต้อง
นะครับอันนี้คือไวที่สุดดีที่สุดแล้วก็ไปหาคอนโดย้ายออกไปเลย
ค่ะอ่า อืมกับสอง
สองคือให้ไปทำกำลังเราให้มันเพิ่มขึ้น
อืม
เหมือนกันที่อาจารย์พูดถึงเขาเป็นสามแปดคู่เขาเป็นสามแปดเป็นเหอทู่เอ้ยไม่ใช่เออเป็นคู่เหอทู่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าก็ทำให้รุ่งเรืองระดับหนึ่ง
อืม
ทำอาจารย์บอกว่าทำอะไรก็ไม่ลำบากแล้วก็ไม่ถึงก็ขั้นจนก็ดีกว่าคนอื่น
อืม ค่ะ
แต่ว่ามันจะมาถูกลดจากบ้านเพราะฉะนั้นให้เขาไปทำแซกี
อืม ค่ะ
ให้มีแปดเข้ามาเพิ่มอีกคนหนึ่งก็จะเป็นแปดแปด
ค่ะ
อีกคนหนึ่ง ก็จะเป็น
แปดสาม
สาม อ่ะเห็นไหมแต่ละคนก็จะมีกำลังเพิ่มขึ้นมาแล้วก็มาปรับในบ้าน
ค่ะ
นะโดยที่นอนให้ถูกกินให้ถูก บริหารภายในให้มันถูกต้อง
ค่ะ
มันก็จะสามารถทำให้เราข้ามไปได้แล้วก็ยาวไปจนถึงยุคเก้าแล้วก็ยุคหนึ่ง
อืม ซึ่งรายนี้สองพี่น้องเนี่ย
อ่า
ก็คิดว่าน่าจะทำทั้งคู่เลยทั้งแซกีแล้วก็ทั้งทำที่บ้านทำคู่กันไปเลย
ถูก ถูก ใช่เนี่ยมันเป็นมันเป็นช้อยที่ดีนะแล้วก็
ค่ะ
อีกหน่อยก็คือหมายถึงว่า บางทีมันเหลือแค่สองปีไง
ใช่ค่ะป๋า
มันจะหมดแปดใช่ไหม
ใช่แล้ว
แค่ไปอยู่คอนโดก่อน
อ่ะ
อ่ะทำตัวเองให้แข็งแรง
อ่าฮะ
แล้วพอพร้อมเก็บตังค์
เออ
นะพอยุคเก้าก็ค่อยสร้างบ้านในยุคเก้า
อืม
อย่างเนี้ยมันถึงจะทำให้ เป็น step step ไป
ค่ะ
นะเนี่ยเรามองไม่ออกแหละแต่ท่านอาจารย์เขาวางแผนแล้วก็เตรียมงานไว้ให้เราหมดแล้วนะครับเพียงแต่ว่าพวกเราก็คือหมั่นมาเรียนให้ตัวเองมีความรู้มีความรู้แล้วก็เวลาครูบาอาจารย์แนะนำท่านอาจารย์แนะนำอะไรไปเราก็จะได้เอาไปใช้
ค่ะอ่า อืม
เอาไปปรับให้มันเข้ากับชีวิตเราได้แต่ละคนมันมีหลายช้อยมีหลายทางเลือกนะแต่ว่ามันก็ต้องไปประเมินเอาละเราพร้อมแค่ไหนเราไหวแค่ไหนนะถ้าสนใจอย่างเงี้ยอย่างแซกีอย่างเงี้ยถ้าโอเคไม่เดือดร้อน
ค่ะ อืม เชียร์เลยบอกเลยว่าเชียร์เพราะว่าเป็นห่วงเวลานี้เท่านั้น
เออ อ่ะ ถ้าไม่เดือดร้อนไม่มีอะไรก็คือตุนไว้
ค่ะ จ้า
นะเพราะว่าพื้นที่นี้หมดแล้วก็หมดเลยนะแต่โอกาสหน้าเราไปหาบ้านก็ค่อยว่ากัน
ค่ะ
อ่ะ
อ่ะติดต่อคุณโอไป
ถ้าอาจารย์ให้ก็ติดต่อคุณโอไปนะศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง สอง เก้า
รางวัลคร่าว
อ่าได้เลยแจกเลยทันทีสามชิ้น
ๆได้เลยได้เลย ค่ะ
นะลกแมวป่า จิ้งจกเก้าหาง ยาจินตามายะอันนี้ให้ทุกคน
ค่ะ
นะที่มาทำแซกี
อืม
ส่วนของรางวัลพิเศษอาจารย์ให้ไปเสี่ยงโชคกันเอาเองก็คืออ่างูกินหางหรือว่ากินไม่หมดหน้าขบะนะครับมีสามรางวัลสำหรับจับรางวัลพิเศษ
อืม คือ
เอาไว้สนุกสนุก
ให้สุดๆแล้วค่ะอาจารย์มอบให้สิทธิ์ขนาดนี้เพราะว่าอยากให้คุณมีกำลังเนี่ยที่จะลากข้ามยุคไปเนาะ
ใช่ใช่ใช่ เออ อย่างที่อย่าลืมนะป๋าบอกนะลกแมวดำใครไม่เอามาติดต่อแลกกับป๋าได้
<laughs> ช่วงวิชาการจ้าจ๋าในวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นี้ที่เรามีการมอบ ยาคูจินตมยะให้ที่บ้านภูเขานะคะ
ครับ
แล้วก็ที่ห้องสัมมนาที่บอกว่าเราจะมีเคล็ดในทางฮวงจุ้ยเนี่ยไป ลดกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
มีอยู่ตัวหนึ่งค่ะที่หลายๆคนควรที่จะรู้คืออันนี้เป็นเจดีย์เก้าชั้น นี่ค่ะ แต่ที่วางอยู่นี่คือ นำมาทำเหมือนช่างค่ะ อ่ะ ก็จะมีลูกแก้วกลมๆล้อมแปดลูก อย่างนี้เรียกว่าทำมันดาราไหมคะ
มันเป็นเคล็ดเนี่ยเป็นเคล็ดที่เขาตั้งไว้ในทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ
เป็นทิศของสติปัญญาทิศหนึ่ง
อืม
ก็เลยใช้ลูกแก้วช่วย
ค่ะ
ซึ่งปกติก็ใช้อัญมณีเคลียร์คอร์ส
อืม
ใช้อัญมณีถ้าคุณใช้อัญมณีเคลียร์คอร์สได้ก็จะดีกว่าเออ
ก็ได้อ่าฮะ
ก็ใช้ได้
ค่ะ
ก็จะมา ล้อม เจดีย์เก้าชั้น
อืม ค่ะ
เจดีย์นี่ก็คือเป็นตัวแทนของสติปัญญา เพราะว่า ยอดเจดีย์มีปลายแหลม
ค่ะ
นะยอดเจดีย์ปลายแหลมปลายแหลมก็คือหมายถึง
นี่
เอ่อส่วนช่าง
อืม
เฉียบแหลม
ค่ะ
อ่าคุณมีสติปัญญาเฉียบแหลมก็เลยใช้ตรงนี้มาช่วยตั้งเสริมในทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
อือฮึ ค่ะ
เอ่อนอกจากนั้นก็คือก็อย่าลืมว่าการทำเคล็ดเหมือนช่างยังไงก็ต้องมีกิ่งไผ่ สี่กิ่ง
สีกิ่ง
นะดินสอเหลาแหลม
ค่ะ เนี่ยสี
สี่แท่ง
อือฮึ
มีโคมไฟดอกบัว
ค่ะดอกบัว
โคมไฟการใช้โคมไฟดอกบัวท่านอาจารย์บอกว่าเป็นโคมไฟที่เป็นมงคล นอกจากว่าความเป็นมงคลของของดอกบัวเองแล้วเนี่ยคือ
ค่ะ
โดยลักษณะของโคมไฟเนี่ย เวลาเปิดไฟแล้วมันจะมีแสงออกมาเป็นห้าสี
อืม
ห้าสี
ค่ะ เพราะว่า
ช่วยได้
ดอกบัวเนี่ยเป็นดอกไม้ที่
เป็นมงคล
ทั่วโลกเลยนะ ยอมรับกันว่าเป็น
ดอกไม้มงคล
ค่ะ อ่า
นั่นก็ช่วยได้
ค่ะ อันนี้ก็เป็น เรื่องของเคล็ดฮวงจุ้ย
ครับ
นะคะ แล้วควบคู่กันไปค่ะ เอ่อ ที่ท่านอาจารย์ก็หามาให้สิทธิ์เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ คือตัวนี้แป๊บนึง
สิ่งที่คุณตาโตอยากจะให้เรานำเสนอคือเป็นเพชรน้ำค้างหรือพวกนี้เหล็กไหลแก้ว นะฮะเหล็กไหลแก้วเนี่ยคือ
ค่ะ
เป็นอัญมณีที่เป็นธาตุกายสิทธิ์ตัวหนึ่ง นะฮะอันนี้จะมีประวัติ เกี่ยวกับหลวงปู่สวง นะฮะที่ท่านแบบเมื่อทั้งเมื่อครั้งที่ท่าน
อืม
ไปธุดงค์ไปที่ถ้ำเขากระเดื่องที่จังหวัดสระแก้ว
ค่ะ
แล้วปรากฏว่ามีพญานาค
อืม
ขึ้นมาต้อนรับท่าน
ค่ะ
ก็แสดงฤทธิ์ พินิหารก็คือทำให้น้ำค้างนี่ไหลทวนกระแสจับตัวเป็นก้อนอัญมณีขึ้นมา
อืม ค่ะ
ซึ่งหลวงปู่สวงท่านก็นำสิ่งนี้ มาบรรจุไว้ในเป็นส่วนผสมส่วนหนึ่งในวัตถุมงคลต่างๆที่ท่านเป็นผู้สร้างขึ้นมานะคราวนี้คำว่าเหล็กไหลแก้วหรือเพชรน้ำค้างเนี่ย
อ่า ค่ะ อีกนะคะ
ก็มีอานุภาพ ในเรื่องของโชคลาภ
ค่ะ
โภคทรัพย์ เสริมดวงบารมีวาสนานะฮะแล้วก็เป็นเมตตามหานิยมและที่สำคัญคือช่วยให้ทำมาค้าขาย
อืม ค่ะ
ได้ดียิ่งขึ้น อ่า
อ๋อ
เพราะนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านท่านอาจารย์ได้นำมาให้พวกเราได้ไปไป
เนี่ยค่ะ
พิจารณาไปเลือก ใช้ตามความต้องการของแต่ละท่าน
อ่า ค่ะ
อ่าท่านไหนท่านคิดว่าท่านจริตท่านชอบคือใจท่านชอบ
อืม
นะฮะแล้วท่านไปแล้วมี
ค่ะ
ก็ถือว่าเขาเรียกสื่อถึงกันได้
อ๋อ ได้ครอบครองได้นำมาบูชาให้ชูอ่าค่ะ
ได้ครอบครองใช่ เป็นของส่วนตัวได้ก็ถือว่า เทวดาประจำ เหล็กไหลแก้วเนี่ยเขาชอบท่าน
อืม
ก็จะไปเกื้อหนุนท่านเพราะนั้นท่านก็มีโอกาสได้รับไป
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าของวิเศษต่างๆเนี่ย ท่านที่ท่านอาจารย์เคยบอกว่าจะมีเทวดาประจำ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นการที่ท่านได้รับสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปเนี่ยก็หมายความว่า เป็นวาสนาที่ท่านจะได้รับแล้วก็จะมีเทวดาคอยคุ้มครองคอยช่วยเหลือท่าน
ค่ะ
ในเรื่องใดก็แล้วแต่ที่ท่านอธิษฐานก็จะสำเร็จได้โดยง่าย
ค่ะ
ครับ
ช่วงฮวงจุ้ยในใจแห่งเต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่า
ความโชคร้ายความผิดหวัง และอุปสรรคทั้งปวงทั้งหลายที่ผ่านเข้ามาในชีวิต คือเครื่องวัดและตรวจสอบความเข้มแข็งแห่งจิตใจของตัวเรา
อืม
อ่า
ค่ะ
ก็ทุกคนมันต้องมีเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ อยากให้ทุกคนมีฮวงจุ้ยในใจเพื่อต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับอืม
อืม ค่ะ เป็นกำลังใจจากทีมงานท่านอาจารย์หม่าทุกวันนะคะ
ใช่ ใช่ครับอืม
วันนี้มี เอฟ ซี นะคะเม้นเข้ามาว่า
อ่ะฮะ
ได้คิว
อ่า
ฮวงจุ้ยสัญจรแล้วดีใจด้วยแล้วเราจะได้ไปเจอกันนะ
อ่า ใช่ใช่
วันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นี้
ใช่ครับ
อ่ะพรุ่งนี้หยุดนะแตง
พรุ่งนี้เสาร์เสาร์อาทิตย์นี้เสาร์อาทิตย์นี้ไม่มีเรียนไม่มีสอนนะครับ
ที่อาคารเรียนฮวงจุ้ยอาจารย์อ่า ค่ะ ไม่มีออนไลน์ไม่มีสอนออนไลน์ด้วย
ไม่มีออนไลน์ด้วย นะครับอืมที่โรงเรียนก็ไม่มีสอนนะครับ
เออ ค่ะ
เจอกันวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เลย
อืม
นะครับสำหรับใครที่ได้คิวแล้วก็ขอแสดงความดีใจด้วย
จะได้ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมกัน
ใช่ใช่ใช่
ระบบมาตรการที่จะป้องกันให้ใส่หน้ากากนะคะมีน้ำยาเจลอะไรไปล้างมือ
อ่า ใช่ใช่
ค่ะ
นะครับ ก็เตรียมพร้อมหมดแล้ว
อืม
นะครับ แค่ไปเจอกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านสวมแมสไปด้วย แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองไปด้วยส่วนหนึ่ง
อ่าค่ะ
นะครับ
กับ เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งน่ารักมากอันนี้มาเม้นทุกโพสต์นะคะติดตามดูคุณแตง
อืม อืม
ทุกวัน
นะฮะ
ค่ะ เขาอยู่ที่ไหนเนี่ยคนนี้
เอาคนนี้นะอ่า
อ่า
คุณ ภาสชัย เอื้ออนันต์ชัย
อืม ค่ะ
ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนนะครับ แต่
รู้สึกจะ ระยองป่ะวันนี้ไม่ได้บอก
เมนมาว่า กราบสวัสดีครับ ท่านอาจารย์หม่า
อืม
อ๋อ ศรีราชาศิษย์ศรีราชา
อ่าศิษย์ศรีราชา
ขอร่วมแสดงความยินดีและดีใจ และจะตั้งใจเรียนครับ
อืม
และขอให้ท่านอาจารย์หม่าและคุณหมอ และป๋าลอน และคุณตาโต
ทุกคนเลย
และทีมงาน มีสุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้นไปอีกครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
อืม เราอยากรู้ว่าคุณพัสชัยได้ทำฮวงจุ้ย
อืม
อะไรไว้บ้างชีวิตเป็นอย่างไร
อ่า
เออคนเนี้ยที่ตาโตจับตามองอยู่
อ่าคอมเมนต์มาหน่อย คอมเมนต์มาให้เบลตัวเขา
เออทำฮวงจุ้ยอะไรได้บ้าง
ทราบหน่อยว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่บ้าง อ่าทำฮวงจุ้ยในใจอะไร
ค่ะ
หรือทำฮวงจุ้ยที่บ้านแบบไหน
อืมอืมอืม
อ่าไปถึงขั้นไหนแล้ว
เป็นตัวอย่าง
นะครับ อ่าว่าเฮ้ย
อ่าให้ลูกศิษย์คนอื่นได้
มีมีผลตอบรับมายังไงบ้าง
แอะฮะ
นะครับ
ค่ะ
อืม ก็
อืม
ฝากเอาไว้ ขอให้ทุกท่านมี สุขภาพที่แข็งแรงช่วงนี้ยิ่งต้องระวังมากเป็นพิเศษนะครับ ก็ขอให้ทุกคน สมหวังสุขภาพดีมีความสุขนะครับ สวัสดีนะครับ